สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ครับ Siam Channel นะครับจะพาทุกท่านมาดูเหรียญที่สวยงามและก็มีราคาแพงนะครับแล้วก็ Siam Channel นั้นยินดีที่จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับให้ราคาตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดูจุดข้อสำคัญให้ดีนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของท่านเป็นเหมือนเหรียญนะครับที่วางอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้าใช่นั้นยินดีรับซื้อราคาขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปครับเหรียญนี้ยืนยันนะครับซื้อมาจาก เอฟ ซี ทางบ้านนะครับแล้วก็เป็นเหรียญแรกที่ Siam Channel ได้ ซื้อเข้ามานะครับซึ่งนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้แล้วก็ความสวยงามของเหรียญนี้มีความต่างจากเหรียญทั่วไปจึงทำให้เหรียญนั้นมีราคาแพงนะครับดูกันให้ดีครับเหรียญหนึ่งบาทดังต่อไปนี้นะครับใครมีรุ่นนี้ก็นะครับกดเก้ารัวๆมาเลยนะครับอาจจะอยู่ในมือของท่านก็ได้นะครับจุดความสวยงามความแพงนั้นอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะบอกให้ฟังครับก่อนอื่นครับขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนะฮะใครที่เป็นแฟนคลับของเหรียญต่างประเทศนะครับในเรื่องของเหรียญต่างประเทศนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Siam Channel ขอประกาศรับซื้อแบบไม่อั้นนะครับให้ราคาตั้งแต่ สามพัน บาทไปจนถึง ห้าหมื่น บาทครับใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับดูให้ดีนะครับเรายินดีรับซื้อแพงนะครับบางคอสอนั้นซื้อสูงถึงนะครับ ห้าหมื่น บาทต่อเหรียญเลยทีเดียวนะครับใครที่มีรุ่นนี้สังเกตดูให้ดีนะครับอาจจะมีเงิน ห้าหมื่น ก็ได้ในเหรียญเดียวนะครับคืออย่างนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับใครที่มีรุ่นนี้ที่เรียกกันในกลุ่มนักสะสมว่าเทรดดอลลาร์นั่นเองครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับเป็น one dollar แบบนี้นะฮะที่เป็นถือไม้เท้าแบบนี้เป็นคาถาแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ นะฮะสังเกตดูนะครับใครที่มีรุ่นนี้สังเกตดูให้ดีนะครับถ้าใครมีนะครับเราประกันราคาให้เลยนะฮะ สามพัน บาทไปจนถึง ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทดูตรงไหนเพื่อนๆรู้ไหมฮะเหรียญนี้ทำไมทำไมมี สามพัน กับอ่า ห้าหมื่น นะครับเพื่อนๆให้สังเกตที่คอสอนะครับจำไว้นะครับใครที่ดูที่คอสอเนี่ยนะฮะเหรียญที่ที่ดูที่คอสอเนี่ยถ้าเหรียญนี้เป็นหนึ่งเก้าสามห้านั้นจะมีราคาสูงถึง ห้าหมื่น บาทครับสภาพสวยๆเอาให้เลยนะฮะเหรียญละ ห้าหมื่น นะฮะจำให้ดีนะครับคอสอตรงนี้นะครับหนึ่งเก้าสามห้านะฮะใครมีก็นะครับยินดีรับซื้อนะครับเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้มีหลายคอสอนะครับไม่ได้มีแค่คอสอเดียวนะครับอย่างเหรียญนี้ก็จะเป็นอีกคอสอหนึ่งนะฮะสภาพแบบนี้ก็ สามพัน นะฮะเห็นไหมครับหนึ่งเก้าแปดแปดเห็นไหมนะครับเนี่ยฮะมีสองคอสอนะครับใครมีรุ่นนี้นะครับสังเกตดูดีๆนะครับถ้าไปเจอหนึ่งเก้าสามห้าเนี่ยฟลุกเลยนะครับเหรียญละ ห้าหมื่น บาทนะครับแต่ยืนยันนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มีทั้งแท้ และลอกเลียนแบบนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับระมัดระวังนิดนึงนะฮะในการซื้อขายนะครับถ้าไม่มั่นใจก็ส่งมาสอบถามก่อนได้นะครับยินดีนะครับที่จะนะครับให้ความรู้และก็ตอบกับเพื่อนๆนะครับไปที่ ไลน์ นะฮะสยาม เอฟ ซี แล้วกันนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้ครับทำไม Siam Channel ถึงประกาศรับซื้อนะครับประกันราคา หนึ่งพัน บาทขึ้นไปใครมีเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับสังเกตดูนะครับด้านหน้าของเหรียญนั้นนะฮะจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้มีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็มีคำว่ารัชกาลที่เก้าครับเหรียญบาทแบบนี้ใครก็มีใช่ไหมครับใครก็มีใช่ไหมฮะนะครับที่เป็นรูปครุฑด้านหลังแบบนี้นะครับถ้าเป็นนักสะสมที่เริ่มเก็บสะสมหรือนะครับใครที่มีเหรียญเก่าๆผมเชื่อว่ายังมีติดไม้ติดมือติดบ้านคนละหนึ่งเหรียญครับแต่ว่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจุดความสวยของเหรียญนี้อยู่ตรงไหน นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีแบบนี้นะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆนะ พันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับมาดูจุดข้อสำคัญให้ดีนะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับลองสังเกตดูนะครับผมจะให้ดูด้านหลังก่อนนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ นี่ฮะใครที่มีลักษณะแบบนี้นะครับดูให้ดีนะครับดูให้ครบทุกจุดนะฮะดูคลิปให้จบด้วยนะครับอย่าเพิ่งเข้าข้างตัวเองนะครับเพื่อนๆนะครับมาดูในเรื่องของเหรียญเนี้ย เพื่อนๆเห็นอะไรไหมฮะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูเลยดีกว่าความสวยของเหรียญนะครับบอกไว้เลยว่าสวยแพงหายากนะฮะมาดูครับจุดแรกนะครับที่จะให้ดูนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นก็จะบอกว่าโอ้ยสวยจังเลยนะฮะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของเหรียญที่นะครับไม่ผ่านงานใช้เนี่ยนะฮะจะสวยมากนะครับอขออนุญาตนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามีดวงไฟด้านบนนะสะท้อนลงมานะครับเป็นไฟจาก ส่องข้างบนนะฮะ เดี๋ยวนะครับขอเป็นดูแบบนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นเหรียญเหรียญนี้แตกจากอ่าแตกต่างจากเหรียญของท่านไหมฮะ เพื่อนๆเห็นขีดอะไรไหมฮะขีดตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นขีดตรงนี้ไหมครับที่เป็นเส้นๆเนี่ยฮะเห็นไหมครับเหมือนตะวันตกดินนะฮะ นี่ครับนี่นี่เป็นสภาพเก่าเฉยๆนะถ้าเป็นสภาพใหม่ๆนี่จะสวยมากนะคะเหรียญแบบนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่คือจุดแรกที่เราให้ดูนะครับเราจะประเมินราคานะครับนี่คือจุดแรกที่เราให้ดูครับถ้าเกิดว่าใครมีด้านหลังเป็นแบบนี้ ที่เป็นเส้นๆถ้าใหม่ๆนี่จะเหมือนตะวันตกดินเลย นะครับเหรียญแบบนี้มีราคาแพงนะครับนะครับนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับดูครบให้ครบจุดนะครับถึงจะได้ราคาสูงนะฮะนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับนี่ฮะ แล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหน้าเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆดูด้านหน้านะครับต้องยืนยันนะครับว่าเหรียญนี้เนี่ยเราได้มาเป็นเหรียญแรกเท่านั้นที่มีลักษณะแบบนี้เลยและตรงสเปคที่เราต้องการมากนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่นะครับหนึ่งละสวยงาม นะหายากราคาแพงครับมาดูฮะด้านหน้าครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับจะเป็นเส้นๆนี้ฮะ เหมือนตะวันตกดินนะฮะนี่ฮะขอบฝั่งขวาเนี่ย จะเป็นเล็กๆเห็นไหมครับเป็นเล็กๆเห็นไหมครับนี่ครับเหรียญของท่านเป็นแบบนี้ไหม ขอบเป็นเล็กๆเห็นไหมครับฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งใหญ่ๆเห็นไหมฮะ นอกจากเกิดขึ้นจากการแตกของผิวที่เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับ ยืนยันว่าเกิดขึ้นจากการผลิตนะฮะมาจากการผลิตเลยนะครับ ที่เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ใช่เป็นเหรียญชำรุดนะฮะนี่ครับ แล้วฝั่งซ้ายเนี่ยนะฮะจะเป็นขอบใหญ่กว่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะครับเนี่ยแตกเป็นเส้นๆเนี่ยสวยมากครับ แตกเป็นเส้นๆที่สวยมาก โดยเฉพาะด้านหลังนี่สวยมากครับ นี่ครับนี่ครับ นี่คือสองจุดใหญ่ๆนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆรู้จักกัน เหรียญครุฑแน่นอนครับ ในเรื่องของนะครับตลาดเนี่ยความเชื่อแล้วก็การที่นักสะสมเขาต้องการจำนวนมากนี่มีเยอะมาก เหรียญธรรมดาเราก็ซื้อนะครับ เหรียญธรรมดาก็ซื้อขอให้มีเยอะๆนะครับ ขอให้เป็นแตกเส้นๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่คือนะครับจุดที่ท่านควรดูนะครับ ในเหรียญที่อยู่ในมือของท่าน และอีกจุดหนึ่งครับ ผมบอกไว้เลยว่ายากกว่าอีกนะฮะในในส่วนของเหรียญนี้นะครับ นอกจากจะมีนะครับในเรื่องของการแตกนะฮะแบบนี้นะครับ ที่เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับ นี่ฮะถ้าเป็นกลางวันเนี่ยผมจะส่องให้สวยๆเลยเนี่ยฮะเห็นไหมครับ เป็นนูนๆขึ้นมาแล้วก็มีเส้นแตกตรงนี้สวยมากเหรียญนี้ นอกจากจุดนี้แล้วเพื่อนๆดูจุดนี้ให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านมีนะฮะผมยอมรับได้เลยว่าท่านเก่งมากนะครับ ดีไม่ดีท่านไม่อยากจะขายด้วยนะครับ ผมซื้อตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆสวยๆอาจจะประเมินสูงถึง สองพัน บาทนะครับ ผมซื้อให้นะครับ ที่เป็นแบบว่านะครับที่เป็นรอยตกแตกแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นตะวันตกดินแบบนี้นะครับ แล้วจุดนี้ฮะท่านสังเกตดูนะครับ นี่คือเหรียญแรกที่เราได้พบนะฮะ คือแค่จับเหรียญหมุนแค่นี้ฮะ ท่านเห็นไหมครับ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยตรงขึ้นทางเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ หน้ากับหลังเนี่ยไปทางเดียวกัน ครุฑในมือของท่านเป็นแบบนี้ไหมครับนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ยินดีประเมินราคาขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ แล้วมีพระอาทิตย์ตกแบบนี้นะครับ เป็นรอยแตกแบบนี้นะครับเนี่ยฮะเพื่อนๆครับแบบนี้นะครับ สวยงามมาก ยืนยันว่าเพิ่งได้พบเหรียญแรกนะครับ และได้เหรียญแรกเข้ามาเลยที่เป็นนะครับรูปแตกแบบนี้แล้วเป็นพระเศียรตรงในครุฑหนึ่งบาทครับ ใครพบเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงตามจุดนั้นยินดีที่จะรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับ ตั้งแต่ราคา หนึ่งพัน ไปจนถึง สองพัน บาทครับ ถ้าเกิดว่าใครพบเจอเหรียญที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ ไอ ดี นี้ครับ นี่คือ ไอ ดี ของ Siam Channel นะครับ มีด้วยกันทั้งหมดนั้นสาม ไลน์ ไอ ดี นะครับ อย่าลืมนะครับ ตอบสดคุยสดนะฮะสยาม เอฟ ซี ด้านบน ด้านล่างอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เดี๋ยวติดต่อกันไม่ได้นั่นเองครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรา ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ส่งของมาขายจำนวนมากครับ เกิดมีราคาเราจะรีบตอบกลับทันที ถ้าไม่ใช่สเปคที่เราต้องการใครขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับ ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆ และข่าวสารดีๆจาก Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ